Between Argentina and Thailand. Let's meet our first fighter. He is from the blue corner. Please put your hands together for Brian Allevato.
หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอาร์เจนตินาครับ ทวีปอเมริกาใต้ครับ แดนฟ้าขาว เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ไบรอัน อาเลวาโตครับ และถ้าคุณผู้ชมจำกันได้คนนี้นี่แหละครับที่ซัดเอากวนอูหน้าแหกมาแล้วครับ ศอกอันตรายครับ
And his opponent here fighting out of the red corner from Thailand, Saensuk Venom Muay Thai.
นักชกจากจังหวัดนครราชสีมาครับ วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีแสนศึกเวนัมมวยไทย
Once again, ladies and gentlemen, the fighter fighting out of the blue corner here, he is twenty-nine years of age, stands one hundred eighty centimeters tall,
วันนั้น นี่ต่อยกันในพิกัดน้ำ หนักหกสิบ เก้ากิโลกรัม ครับ
with a record of forty-three fights, with twenty-nine wins.
นี่ คือหนุ่มอาร์เจนตินาครับ ชนะมายี่สิบเก้า
Representando Amoreno, Argentina, I give you Brian Allevato.
ไฟท์ ไบรอัน อัลเลวาโตครับ นี่ครับโชว์ศอกสั้นหน่อยครับ
และคู่ชกครับมุมแดงอายุ สิบแปด ปีครับจากนครราชสีมาประเทศไทยครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรเช่นกันครับชกมาแล้วถึง หกสิบสาม ไฟต์ชนะสี่สิบ
แม่ส่วนคนนี้จะประมาทไม่ได้เลยนะครับ
และเสมอสาม ขอเสียงปรบมือให้แสนศึก
แสนศึกเวนัมมวยไทย
เวเนอร์มวยไทย from Thailand.
ร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท่ากัน น้ำหนักเท่ากันอายุเนี่ยนะครับ ต่างกัน สิบเอ็ด ปีครับ แสนศึกนี่ สิบแปด เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ
โอ้โหวงในกันตั้งแต่หัววันเลยครับ เข้ามาแข้งซ้ายดีครับไบรอัน
สับล่างไบรอัน แสนศึกยังนิ่งอยู่ครับ อ่า สับคืน โอ้ จะเอาศอกมาสู้เลยครับแสนศึก
ได้ข่าวว่าศอกเก่งเหรออยากจะมาลองครับ
อ่า ไบรอัน ลัดในเด้งตีครับ โอ้ ตีดีเลยครับ
ไม่ต้องมีเหลี่ยมมุมมากนะครับมีจังหวะก็ตีได้เลย หุกซ้ายโดนหมัด้ขวาของแสนศึกครับ
โอ ย แหมขาสั่นไปเหมือนกันครับไบรอัน
โอ้โหต่อยแน่นจริงๆครับหมัดของแสนศึก
อ่าไบรอันเตะขวาครับโอ้ยมีหมัดมาเหมือนกันไบรอัน
โอ้โหคู่นี้เผลอไม่ได้เลยครับ
โอ้ถ้าพลาดนี่จูบพื้นเวทีได้ง่ายๆนะครับคู่นี้ครับ
เตะขวามาดีครับประกบวงในครับไบรอัน
รัดรัดแสนศึกก็รัดล่างครับไบรอันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ แหมกรรมการเตือนบอกอย่าใช้คางครับไม่ดีไม่เอา
ไล่แขนสอดแขนจะตีครับไบรอันครับ
โอ้แสนศึกก็ขืนสู้ครับ
อ้าวแข้งแรกหมัด พยายามจะเน้นหมัดขวานะครับแสนศึก
อ่ะไบรอันเตะล่างโอ้้
โอ ย
ยโดนหมัดครับ ดีกรรมการไม่นับครับเสียหลักไปด้วยครับ
โอ้โหบวกกันหนักๆแล้วครับคู่นี้บวกกันแล้ว เสียวไส้จริงๆครับ
โอ้ใคร
ออกอาวุธกัน
ใครจะโดนก่อนนะครับ
ฟันศอกไม่โดนครับประกบในครับไบรอันตี โอ้อาศัยความแข็งแกร่งนี้เดินชนเลยครับไบรอันอเลวาโต
โอ้แสนศึกต้องออกอาวุธขู่บ้างครับ ยังครับยังไม่มีอะไร โอ้หมัดขวายังไม่ถึงครับโอ้
โอ้โหปักศอก
ย
โอ้มันยังโดนไม่เต็มใบเลยครับ โอ้แต่ดูครับไบรอันอเลวาโตกลัวซะที่ไหน ชอบเลยเลยครับแบบนี้หมดยกแรกครับ
ผ่านยกแรกไปแบบสูสีใกล้เคียงครับ มีผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ โอ้โหเด้งตีบินตีนี่สวยเลยครับไบรอัน แต่ก็โดนขวาไปมีก้นเตี้ยเหมือนกันครับ
กดขวานี่ครับเต็มๆเลยครับ
โอ้จังหวะนี้ต่อยบริเวณหน้าอกครับ โอ้โห หลับตาปีเลยครับแสนศึกจังหวะบวกหมัด
ยกที่สองครับไปกันเลยครับเด็ดมวยเดือดครับ ไล่จ้วงแล้วแสนศึก หนุ่มกว่าสดกว่าครับ
อืมจะทำอะไรครับไบรอันแม่โอ้หัวซ้ายขึ้นมา แสนศึกหลุยเลยครับ
แม่แกก็ดิ้นวงในครับพยายามจะสับศอกนะครับไบรอันแต่ว่ามันยังไม่เต็มวงนะครับ ฮุกซ้าย ปลีเข้าไปครับแสนศึก
อืม กันเอาไว้ครับกันเอาไว้ครับแม่ กรรมการเตือนเลยครับ <laughs> อย่ากดเชือกครับ
ฮุกซ้ายดีครับขยับไปครับแสนศึก
แข้งซ้ายครับไบรอันบวกอีกแล้ว โอ้ผลักกระเด็นเลยครับไบรอัน โอ้ยโดนหมัด
แสนศึกนี่ก็โดนไม่น้อยนะครับเอาสายลำตัวครับได้ดีครับ กอดเลย อ่ะแม่วงในครับส่วนใหญ่จะเป็นสงครามวงในครับแสนศึกก็ตั้งเข่ากันไว้ ไบรอันเตะซ้ายมา
โอ้เนี่ยครับยังเอาเข่าตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับแสนศึก
ยังตีไม่ได้ครับไบรอัน หนึ่งสองไม่ถึง
ขยับ หลุดไปอีกครับไบรอัน เข้ามาเสียบ โอ้ไบรอันก็ตีคืนครับ
แต่เป็นประเภทสู้วงในด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้เกมนี้มันเบียดกันมากครับ
ตี
โอ้เตะหลุดครับแสนศึก
จับฮุกซ้ายครับ
โอ้ยโดนแกงขวา
จับเททิ้งเลย โอ้หนักกันไปทางเหลี่ยมวงในนะครับ ผัดกันบิดผัดกันกระชากปากศอกเข้าไป
อ้าวศอกคืนมาไบรอัน
อุ้ย แหมหลุดไปนิดเดียวครับหมดยกที่สอง
โอ้ยังใกล้เคียงอยู่ครับโอ้ยังไม่ถึงกับชัดเจนนะครับ มีโอกาสออกได้ทุกแบบครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะตีของไบรอันครับสองทีครับแสนศึกก็ตีคืนครับ หวดแข้งซ้ายแลกกับหมัดซ้ายครับ
โอ้โหเต็มๆครับหน้าสะบัดเลย
ต้องตั้งกำแพงขวางไว้ก่อนครับแสนศึก แล้วจังหวะนี้โอ้โหก้านคอครับดีครับว่าโดนปลายปลายครับไม่เต็มครับ อ่ะยกที่สามครับมาดูครับจะจบลงอย่างไรครับคู่นี้ครับไทยกับอาร์เจนตินาครับ
พอภาพช้าแล้วเห็นอะไรเยอะเลยครับอาวุธของทั้งคู่ เดินเข้าหาแล้วครับแสนศึกครับ
ไบรอันรัดจะเทจะเทโอ้ย <laughs> บิดกันไปมาครับอ่ะ
สายลำตัวครับแสนศึก จี้เข้าไปอืมจะกระโดดฤาษีบทยาไม่ได้ครับ ประกบวงใน โอ้โห เซียนวงในทั้งคู่ครับลูกรัดลูกกันลูกตีนี่พอกันเลยครับ อาวุธโดนขวาของไบรอัน
โอ้ดูป้ายหน้าดูแสนศึกป้ายครับแม่ แข่งซ้ายครับ
โอ้ยขวาไม่โดน ขวาค่อมไปอีกครับแสนศึก
โอ้ยัง ยังใกล้เคียงยัง มีโอกาสโดนด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้กระโดดเข่าลอยมาก็โดนหน้าอกเหมือนกัน
เอา โอ้แกก็ดิ้นจริงๆครับไบรอัน
โอ้ยมีเหวี่ยงหมัดกับหลังครับแสนศึกแบรนด์บอกไม่เป็นไรครับ
ยึกยักยึกยักครับเตะซ้ายหลุดครับแต่แข้งขวาได้ไปปลายตามเข้าไปชาร์จทันทีครับแสนศึก โอ้ชิงจังหวะแล้วครับดูครับยึกยักยึกยัก
ยิ้มหลอกโอ้ยมาขาสั้นไปหน่อยครับจะดีดกระโหลกนี่ไม่ถึงครับ
แสดงว่ามั่นใจเลยครับถ้าออกลูกแบบนี้ครับแสนศึก แม่แต่ว่ามันก็ยังเป็นไปได้นะครับมวยนวมเล็กสี่ออนแบบนี้ พลาดมาทีเดียวนี่บางทีมันเกมเปลี่ยนครับมีหลอกครับงงไม่งงครับกลัวอาจารย์อวยพรจะงงครับ
หรือจะงงตัวเองครับแสนศึก
ต่อยสายลำตัวครับรัดได้รัดได้ตีไหม ไม่ตีครับ
โอ้โหกระโดดถีบหน้าครับถ้าไบรอันจะกระโดดบ้าง โอ้ไม่ได้ครับ
ดูยกนี้แล้วมั่นใจนะครับแสนศึก จิ้มซ้ายลำตัว พยายามจะต่อยขวาลำตัวครับตามเข้าไปเข่าลอย แม่วงในของไบรอันนี่มันก็ยังไม่ได้แบบจะๆเลยครับ
มันก็ยังโดนบทโดนบังครับอ่ะชูกำปั้นไบรอันชูแล้วยังไงครับ แสนศึกเองก็ดูมั่นใจครับ โอ้โดนเตะกวาดไม่ลงอีก
อ้าวเข้ามาเจอข้างซ้ายแสนศึกครับวนออกไป
หมด
หมดยกครับ
อ่าครบสามยกจนได้ครับ โอ้โหและดูความน่ารักแสนศึกครับอาวุโสน้อยกว่าครับ ภาพช้าครับไม่ครับแข้งแรกกับหมัด
เนี่ยพยายามจะจับวงในและแกสะบัดดีจริงๆครับนี่กระโดดฤาษีบทยาครับไม่โดน โอ้โหเจอขวาของไบรอันเหมือนกันนะครับ นี่แข้งซ้าย ตามไปอัดอืมอัดเข่าที่หน้าอกครับ
โอ้ยศอกนี้ครับแสนศึก อีกทีครับ โอ้สองทีเลยครับ และนี่จังหวะสลับแล้วจะมาดีดกันโหลกครับแม่แต่ขาสั้นไปนิดครับ
กระโดดถีบครับ
We have a decision by split decision. Please put your hands together for the winner from the
โอ้ดรอเสมอกันครับ
Summer!
<laughs> งงเลยครับแสนศึกโอ้จบลงแบบเสมอครับ